ไม่ไว้ใจเขมรค่ะกองทัพสั่งการกำลังพลรักษาอธิปไตยไทยจนนาทีสุดท้ายก่อนถึงเวลาหยุดยิง หลังจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้มีข้อสรุปออกมาแล้วนะคะโดยจะมีการหยุดยิงหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปซึ่งหมายความว่าในเช้า 29 กรกฎาคมจะต้องไม่มีการปะทะระหว่างไทยกัมพูชาเกิดขึ้นอีกโดยงานนี้หลายฝ่ายต่างจับตามองว่าก่อนจะเข้าสู่เวลาตามที่ตกลงกันอะไรจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ค่ะทางนี้ทางด้านของนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติที่โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าหยุดยิงแล้วยังไงบิ๊กอ้วนไปเจรจากับเขมรที่มาเลเซียตกลงหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขภายในเที่ยงคืนนี้มีคำถามต่างๆเกิดขึ้นมากมายฝ่ายที่ได้เปรียบต้องตั้งเงื่อนไขก่อนหยุดยิงหากละเมิดการหยุดยิงมีบทลงโทษอะไรพื้นที่ที่ทหารยึดครองต้องกลับคืนสภาพเดิมเขาพระวิหารภูมะเขือและอื่นๆต้องถอนทหารความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของไทยกัมพูชาจะชดใช้ไหมหรือเจ้ากันไปตายฟรีคำถามที่ต้องค้นหาคำตอบรักษาการนายกมีอำนาจเจรจาเรื่องอธิปไตยหรือไม่ไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดเจนรักษาการนายกน่าจะมีอำนาจจำกัดรอการกลับมาปฏิบัติหน้าที่ของนายกตัวจริงเรื่องที่เจรจาเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องเก่าเป็นเรื่องนโยบายมีได้มีเสียเกี่ยวข้องอธิปไตยอย่างน้อยที่สุดน่าจะต้องขอมติครม.ให้อำนาจและแจ้งที่ประชุมสภาในขั้นตอนต่อไปหากได้เปรียบก็ดีไปแต่ถ้าเสียเปรียบเสียดินแดนฝ่ายกฎหมายขอความกระจ่างทีขณะที่ทางด้านของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการเจรจาหยุดยิงกับกัมพูชาย้ำว่าในส่วนของกองทัพปัจจุบันมีกำลังกองทัพภาคที่2และกองทัพภาคที่1รักษาอธิปไตยได้เรียบร้อยโดยไม่มีพื้นที่ใดถูกรุกล้ำดินแดนเข้ามาขณะนี้ได้ขอความร่วมมือกองทัพให้ปกป้องไว้จนกว่าจะถึงเวลาเที่ยงคืนและปฏิบัติตามข้อตกลงของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีที่ได้พูดคุยกับทางกัมพูชาในวันนี้เพื่อแสดงถึงความเป็นประเทศที่เจริญและหลังจากนั้นกลไกที่จะทำต่อไปตนเองก็จะกำกับกลไกตามขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคและต่อด้วยการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาอีกระยะหนึ่งและยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนไทยว่ากองทัพพร้อมปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติอย่างเต็มขีดความสามารถอย่างไรก็ตามค่ะทางกองทัพภาคที่2ได้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เขตเสี่ยงว่าอย่าเพิ่งกลับภูมิลำเนาแม้จะมีการเจรจาแล้วก็ตามรอประกาศความปลอดภัยจากทางการอีกครั้งจึงจะวางใจได้ค่ะ
ของกองทัพนะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับพี่ครับแป๊บเดียวครับ
ครับ
5 4 3เชิญครับ
ก็ในส่วนของกองทัพนะครับปัจจุบันเราก็ กำลังของทั้งกองทัพภาคที่2และกองทัพภาคที่1ก็รักษาอธิปไตยนะครับได้อย่าง เรียบร้อยนะครับไม่มีพื้นที่ใดที่ถูก ล้ำดินแดนเข้ามาเพราะนั้นขณะนี้ก็ได้ขอความร่วมมือกับน้องๆว่าในกองทัพว่าขอให้ปกป้องไว้จนกระทั่งถึงเวลา 24 นาฬิกาคืนนี้แล้วก็ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ทาง ท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีและคณะเนี่ยได้มาพูดคุยกับทางฝ่ายกัมพูชาในวันนี้นะครับเพื่อให้เราแสดงถึงความเป็นประเทศที่มีความเจริญนะครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยกลไกที่จะทำต่อไปทางผมเองก็จะกำกับตามขั้นตอนเริ่มตั้งแต่การประชุม RBC นะครับแล้วก็ต่อด้วยการประชุม GBC นะครับซึ่งคงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะครับก็ยืนยันพี่น้องประชาชนคนไทยว่านะครับกองทัพนะครับพร้อมปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติอย่างเต็มขีดความสามารถครับ